นะแล้วก็มีอย่างที่โพสต์บอกไปว่ามี ธุรการคนนี้มาจากเด็กต่างจังหวัดเลยนะจบปริญญาตรีต่างจังหวัด
อืม ใช่ตอน
ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เออ
นะแต่พอบอกเกียรติหนึ่งทุกคนก็เราแบบโอ้เขาเก่งอยู่แล้วไม่ใช่นะเวลามาทำงานจริงนะ ในออฟฟิศนี่แบบเราจะคุยกันเลยว่าคนเนี้ย ช้าสุด slow สุดนะแต่ว่าผมก็เห็นอะไรบางอย่างของเขาแหละว่าคือคนเราไม่ได้เก่งทุกด้านแต่ผมจะเห็นว่าเขาเก่งเก่งเป็นเรื่องๆ อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ช่วยเราฟังบรรยายทนายแล้วก็เขาก็สอบเขาทนายเขาก็ได้เก็บครบ
อืม อืม ใช่คือค่อยๆเก็บทีละอย่างจนครบ
แล้วก็เน คือเขาเก็บทีละอย่างเพราะเขาทำงานไปด้วยไงตรงเนี้ยคนทำงานฟังให้ดีนะเมื่อกี้อย่างคนที่ชื่อแนนอย่างเงี้ย
อืม อืม
ทรงวุฒิด้วยทรงวุฒิยังอยู่ไหมทรงวุฒิอ่ะลงว่าสอบตกสองขาแล้วก็เศร้าใจคือทรงวุฒิทำงานไง
อืม
เราต้องเข้าใจนะถ้าเราทำงานอ่ะ ผมยังไงผมก็แนะนำเสมอว่าถ้าเกิดคุณทำงานอ่ะ คุณควรสอบแค่ขาเดียวหรือสอบแค่อย่างเดียว ส่วนอีกอันนึงถ้าจะเอาอ่ะโอเคคุณเรียนแบบสรุปหวังฟุกได้
อืม
แต่ว่าคุณจะต้องเอาเต็มเต็มเนี่ยหนึ่งอัน
ใช่คือเหมือนโฟกัสที่ขาหนึ่ง
แต่ถ้าหวังเต็มเต็มสองอันเนี่ยน่าจะ
อืมก่อนแล้วก็อีกขาหนึ่งเป็นถือว่าเป็นกำไรอ
ใช่คือืถ้าจะเอาแบบเต็มเต็มสองอัน
ม
ไม่เหมาะ มันจะเกิดอาการเนี้ยมันจะเกิดอาการ60กับ48อ่ะ นะแต่มันดีนะมันดีตรงว่าเอ้ยมัน48ไงพอมันเทอมตัดไปเนี่ยมันก็จะแบบ เออโอเค อีกนิดเดียวใช่ไหม
อืม
ฉะนั้นอันนี้คือนักเรียนเออไม่ใช่นักเรียนเป็นทีมงานเขาก็ทำแบบนี้ครับเขาก็ทำงานแล้วก็สอบ ทนาย ทฤษฎีผ่านปุ๊บก็ทำงานต่อแล้วก็ทนายปฏิบัติ
อืม
ผ่านปุ๊บก็เนทีละขาทีละเทอมตอนนี้เขาได้ครบแล้วนะถ้าเป็นของภายในอาจารย์คือถ้าเป็นทีมธุรการสอบเนได้ครบสี่ขาอาจารย์ก็แจกทองอีก1 บาท
อืม
ขอ
เหมือน
ตังค์ด้วย
ทีมวิชาการก็คือถ้าได้ผู้ช่วยก็แจกทอง
เขาได้อยู่แล้ว แจกทองทีมนี้ก็
ใช่ก็มีได้ไปแล้วด้วยที่สอบผู้ช่วยไปได้ก็แจกทองเนาะแต่เราไม่ได้ลงรูป
ใช่
<laughs> นะคะอืม
ฉะนั้นก็คนที่ทำงานอยู่แล้วตกสองขา ก็อาจารย์เป้สะกิดแล้วนะ ว่ามันหนักเกินนะครับเอาเทอมละเราคิดว่าเรามีงานทำแล้วอ่ะเราดูแลตัวเองได้
อืม
นะเราไม่ได้เร่งรีบเหมือนกับเด็กที่แบบ แบบเรียนอย่างเดียวพวกนั้นเขาต้องเร่งรีบใช่ไหมนะครับ
อ่า เนี่ยเดี๋ยวตอบคอมเมนต์